จำกูได้ปะส้มกุมอีจันเสื้อแดงนะ่ะส้มนักกาทั้งหลายแหละโดยจฉพาะค้นเสื้อบอกชัดแจนยอะสกรนครว่ายะต้องขามบ้านกูนะ่ะด้านสอมเก้าแอนน่ะลาส้มไปพังลาดลุมแก้วลูกท่อเคี้ยกับบั้นด้วยบั้นใจซทำส,มส้มไปอยู่ลาดลุมแก้ววะกับกุมอีจันวะ ซุ่มขึ้นป่าใสซุ่มค่อยอ่อนเงินให้ส่คดีสองข้ามหลอกรั้งที่หนึ่งรั้งที่สองพระในจบตัวยืมเซย์กันให้กูตายแล้วกันซุ่มค่อย็ดกกันอีกกูว่่อยากไปข่าคนเพราะว่ามูกูเป็นทหารย่ค่ายประจักษ์แล้วก็ตีพง่งอยย่ทะก,กรณ์นครไล่หลายจ้ะได้ชัดเจนนะ เราจะเก่าแล้วกสุมมือเทาเลย้างเหนียวไ้หมดเเฮ็ดเกิดต่าแล,ลเฮ็ดงานอยู่ทีวีซื้อท้องทิ่นจังหวัดอุดรเล่นจบนันทบุรีของแค่เดี๋ยวจะแท่เวลาลุมเก้วนะถลับโทรศัพท์เลยนะเฮ็ดงานอยู่ธนาคารท่อข้าวนะนะบรรจุสกลนกครเลยสมรัหลุมแก้ว้วกุมมีจันเอาเบอร์ออกมาเลยนี่แกงเขาทอดนะ